เลยที่จะขับเร็วขนาดนี้นะ
ไม่มันดีดดีด ติดจบ นะดูขึ้นเนินเนี่ย
เอาไม่ได้ทันรู้สึกนะ เฮ้ย เออวะ ดีเว้ย
ฮะ
เออลงเนินสูงก็ขึ้นปุ๊บนิ่มเลย
เออ ปกติมันไม่ใช่อย่างนี้นี่
ปกติมันจะยุบยุบกว่านี้หน่อยนึงใช่ไหม
เออ
มันจะแบบยุบยุบหน่อยนึงอะ
เนี่ยอย่างเงี้ย
อุ้ยดีว่ะ <laughs> นี่เสียหลักได้เลยเนี่ย
เออก็บอกว่าเนี่ย
เฮ้ยดีว่ะ
บอกว่า
แต่
คือรถแรงรถแรงเฉยๆผมอยาก
แต่ แต่เนินเมื่อกี้มันลึกเหมือนกันนะ
อยากเซ็ตช่วงล่างให้มันนิ่มๆไงให้มันนุ่มๆจริงๆแล้วต้องการให้มันนุ่ม
เนินเมื่อกี้ลึกอยู่นะเนินเมื่อกี้ลึกนะ
ๆให้ลงฝั่งบิวเมื่อกี้ให้ลงสองสองรอบไปนะ
เนินเมื่อกี้ผสมเบียวกัน
ยังไง
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
ไง
เอาไปปึ๊บ ก็ไม่กระแทกเท่าไหร่นะพี่นะ ปึ๊บ
เนี่ย
นิ่มนวลอยู่นะเนี่ยตึ๊ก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 เนี่ยตึ๊กตึ๊ก
ฮะ อันนี้ดูดิอ่ะ
ตึ๊กตึ๊ก
อันเนี้ยอ่ะดูดิ
อุ้ยนิ่มโอ้โหนิ่มเลยแหละดูดิ
ฮะ
นิ่มเลยเนี่ยพี่เบิร์ด
เออก็บอกว่า
ทางต่างระดับเนี่ย
ก็บอกว่าเออให้ test พี่ test แค่เนี้ยเทสเรานุ่มเลยนะ
เอ้ยด่านนี้ได้อยู่เนี่ยเร็ว <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เนี่ย เนี่ยฮะ
เออไม่
เนี่ย
เนินสูงนะไม่ใช่ไม่สูงนะเนี่ยดูดิ
เออเออสูงใช่ป่ะ
ดูดิ
ใช่ป่ะ
อืม
ที่ว่าที่ลองความเท้าตาหลับไปป่ะตั้ง เนี่ยคือสิ่งที่ต้องการเนี่ย ให้ดูมันหนึบจริงเปล่า ไม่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 ได้ละปึ๊บ
ปึ๊บ นี่แคบลงเลยแคบลงวับ วับ วับ วับแคบวับแคบ
File is locked.
หมดแล้วหมดแล้วหมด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 กลับกลับกลับ
เนี่ย
เฮ้ยได้โอเคเลยละนิ่ม
นุ่มไหม
นุ่ม
เออไอ้เหี้ย
ปกติทางทางไอ้ที่นั่นมันจะมันจะแรงแรงมันจะดีมันจะแรงกว่านี้ไอ้ทางต่างระดับสูงเหมือนกันนะเมื่อกี้นะ
เออใช่
อันนี้มันตึบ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 อย่างนี้ใช่ไหม
ไทยก็เดี๋ยวว่าเนี่ยว่าถ้าอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยเนี่ยดูรู้สึกไหม
ตึบตึบ เนี่ยตึบ ถ้าอย่างนี้ยิ่งเนียนเลยยิ่งเนียนเลย
มาเนียนไหม คือเนี่ยที่ผมจะพามาคือมันเป็นทางตัดหลับที่จะเทได้พอดีไงเนี่ยเออปึ๊บปึ๊บ
หมดพี่หมดละ
ปึ๊บนะ
โอ้เนียนนะเนียนเนียนเนียน
เออว่านี่นี่คือพี่ตัดสินใจว่าเฮ้ยมันเนียนจริงหรือกูคิดไปเองวะ
เนียน เนียนเนียนเนียน
ได้ปะ เนี่ย
ไปทางดินนิดนึง
อ่าเนี่ย ไม่เอาเนี่ย ไป
โอ้ยนุ่มไอ้บ้า ถ้าเป็นรถพี่เบสจุกเลยเนี่ยเหลี่ยมอย่างนี้เมื่อกี้เนี่ย
เนี่ย
นั่งนี่จุกแล้ว
อันนี้เนิน
วันนี้สูง
อ่าเงี้ย
แต่ว่าลงจุบเดียว
เออเนี่ยก็คือว่าพี่กลัวว่าพี่พี่ตัดสินใจว่าพี่จะเอาถุงลมออกแต่พี่วันนี้เซ็ตใหม่เลยเซ็ตใหม่หมดเลยไอ้เหี้ยกูแบบคิดใหม่ทำใหม่แบบเริ่มต้นเซ็ตใหม่อ่ะ
นะ กึก เซตเองหรือว่าไปให้ร้านเซต
คือเริ่มต้นคิดเซ็ตเองนี่แหละ พี่ไปเอาโช้คไปซ่อมโช้คมาแล้วโช้คมันเสียข้างหนึ่ง
โชค
โช้คหลังมันรั่ว
จริงเหรอโชคโชคที่ Profender เนี่ยนะ
เออโช้คมันรั่ว เออมันรั่วเพราะมันบรรทุกหนักไงแต่คนนี้พี่คิดว่าพี่เซ็ตไม่โอ้โหพี่ขับรถไปอะเอกอะแม่ง มันจุกไงใช่ปะ
อุ๊ยเนี่ยนุ่ม
เออมันจุกไงใช่ปะ
เออ นุ่มนะ
เนี่ยอ่ะ เนี่ย
อุ้ยระวังระวังอีนี้
ไอ้เหี้ยเกือบเมื่อกี้หลบแหลกเพราะอะไรวะไอ้สัตว์มี
ไม่จะไม่ทัน
มีนี่เว้ยไอ้เหี้ยมีเหล็กมีเหล็กไอ้สัตว์
มีอะไรอะ
มีเหล็กแท่งเบอเริ่มเลยไอ้เหี้ย
แต่ไม่ทัน
เออ
เนี่ยวิ่งนุ่มดีนะพี่เบิร์ดดูดิ
อ่ะนุ่มไหม
นุ่ม
คือมันนุ่มจริงอะนุ่มแล้วหนึบเลยนะ
นุ่มจริงนะนุ่มนะ
เนี่ยปุ๊บ
โอ้โหเนียนเนียนมากเลยวันนี้โคตรเนียนเลยสัตว์
ไง
เออว่ะ เลี้ยงทางเฮียเลี้ยงทางลูกหลังมันยังไม่แทกเลย
คือต้องพี่ต้องการหนึบไง พี่รู้
วันนี้หนึบกว่าเดิมอีกวันเนี้ยใช่ไหมเนี่ย
เออมัน
รู้สึกได้รู้สึกได้
อืมแล้วเข้าเกียร์มาเร็วกว่าเดิม
เพราะตอนแรกๆเรารถคันนี้ถ้าถ้าเลี้ยวกระทันหันจริงๆนะ บางครั้งมันจะแบบว่า บางครั้งมันจะแบบว่าจะออกโยนโยนหน่อยนึงจะเออจะใช่ใช่ใช่
ดีดหลัง มันดีดหลัง มันดีดดึงมันดีดมันโยน
เวลาเวลาเข้าแบบกระทันหันนะมันจะมันจะมันจะเป็นมันจะเป็น
มันมันดีดหลัง เออมันจะดีด
แต่ถ้าเข้าปกติไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเข้ากระทันหันมันจะเป็น
มันจะดีดข้างหลังมันจะเถตูดแถดีดหลังอ่ะ
แต่นิดหน่อยมันจะอ่าเหมือนตูดมันจะลอยลอยหน่อยใช่ไหม
เออมันตูดมันลอยๆเพราะเพราะหลังมันนะ
เวลาบิดปุ๊บเหมือนตูดฝั่งตรงข้ามที่บิดเนี่ยจะลอยใช่ไหม
เออลอย